สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ ทุกคนค่ะเช้าบ่าย วันที่ 18 มีนาคม 2568 นะคะ ทุกคนค่ะวันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่ 17 ก่อน ว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะสำหรับวันที่ 17 นะคะ ทุกคนค่ะใจให้เด่นอยู่ที่ 1 และ 0 นะคะ รอบเช้ามา 5 2 4 1 4 เด่นมา 1 ค่ะทุกคนค่ะ คู่ 1 4 เจ๊ไม่ได้จับให้พี่น้อง เลขเด่นประจำวันมา 2 นะคะ ทุกคนรอบบ่ายให้ 0 และ 9 หลุดมา 6 5 2 4 2 พี่น้อง เลขเด่นประจำวันวันนี้เดิน 2 ทั้งบนทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะพี่น้องเนาะเลข 7 หลุดนะคะทุกท่านไปต่อลุ้นต่อวันที่ 18 นะคะ ทุกคนวันนี้เด่นมาตัวเดียวเฉพาะเลข 1สำหรับเด่นแยกเนาะค่ะ วันที่ 18 วันอังคารจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้รอบเช้า 5 และ 4 นะคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 5885 5775 5335 5225 5115 5995 4554 4884 4774 4334 4224 4004 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 ค่ะทุกคนค่ะ 8 นะคะ 8558 8448 8338 88 8228 8668 7887 7557 7447 7337 7227 7007 ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 54 57 58 85 57 75 45 54 48 84 47 74 8 กับ 7 รอบบ่าย 85 58 84 48 78 87 75 57 74 47 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชม เหลือรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือ3 3เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า5และ4เด่นประจำวัน3และ8เป็น53 35 58 85ติดคู่ตัวเด่น58 85 4ค่ะ43 34 48 84ติดคู่ตัวเด่น48 84 8กับ7และ3กับ8เป็น83 38 88ติดเลขเด่นประจำวัน83 38นะคะ7ค่ะ73 37 78 87ติดคู่ตัวเด่น78 87นะคะทุกคนคะเป็นยังไงบ้างคะ FC คะมีคู่ไหนชอบไหมคะ ชอบตามต่อได้ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เหมือนเดิมเด้อพี่น้องสถิติมีเขาไม่หลุดเด้อค่ะพี่น้องคะบ่มักบ่ชอบก็ค่อยผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกคนสำหรับหุ้นนิเคอินะคะวันที่18มีนาคม2568วันจันทร์ เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆคนในทุกๆวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ